ไง สวยขนาดนี้ไม่จองตอนนี้จะจองตอนไหนกันล่ะคะ ที่ดินแปลงเล็กๆ ราคาถูกๆ วิวเขา 360 องศา อยู่ท่ามกลางชุมชนไฟฟ้าประปาเข้าถึงแล้ว ต้นไม้เยอะบรรยากาศดี บนเนื้อที่2ไร่3งาน 54 ตารางวา ที่นี่คือตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะเราไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้โอจะพามาชมที่ดินแปลงนี้ มาเมืองกระบี่แล้วนะคะ มาจังหวัดกระบี่แล้ว มาอำเภอเมืองกระบี่แล้ว ต้องพาทุกคนมาชมที่ดินใกล้ทะเล ที่ดินที่มีต้นมะพร้าวเยอะๆ ตรงนี้โอจะเรียกว่าสวนมะพร้าวเลยดีไหม ก็ได้นะอ่ะไม่เรียกก็ได้ เป็นที่ดินที่ห่างจากถนนหมายเลข 6024 เพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้นเอง ใกล้กับแยกหนองทะเลนะคะ ทุกคน ใกล้นิดเดียวเอง รีบมาจับมาจองเลยนะ แปลงนี้สวยมาก วิวเขา 360 องศา อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านล้อมรอบ ไฟฟ้าเข้าถึงแล้วประปาเข้าถึงแล้ว และที่สำคัญคือความเจริญเข้ามาเยือนในที่ดินของเรา ถ้าช้ากว่านี้ทุกคนคงจะไม่มีโอกาสได้ที่ดินในราคาที่ถูกๆแบบนี้อย่างแน่นอน ด้านหน้าที่ดินของเรานะคะ เป็นที่ดินโครงการจัดสรรที่เริ่มเปิดขาย แต่ไม่ใช่ขายธรรมดานะ หมดแล้วด้วย ส่วนที่ดินของเราใครสนใจนะคะ จะซื้อไว้อยู่อาศัยเองก็ได้ หรือจะมาทำโครงการจัดสรรเหมือนกับเพื่อนบ้านก็ได้ รีบๆมาดูกัน รีบๆมาจับมาจองกัน โอ้ยอยากให้ทุกคนได้จังเลยค่ะ แปลงนี้เจ้าของขายถูกมากๆเลย ในเนื้อที่เพียงแค่2ไร่3งาน 54 ตารางวา ทุกคนว่าเยอะไหม ไม่เยอะเลย และในราคาที่ขายนะคะ ตารางวาละ 3,750 บาท เท่านั้นเอง ราคานี้ถูกมากๆแล้วนะเจ้าของรวมทุกอย่างให้ด้วยทุกคน เชื่อหรือไม่ไร่ละแค่1,500,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ที่ดินแปลงนี้ไร่ละ1,500,000 บาท เหมายกแปลงไปเลยนะ ยกแปลงไปเลยในราคาแค่ 4,327,000 1,500 บาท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 เท่านั้นเองค่ะ รวมทุกอย่างให้เลยนะโฉนดคุดแดงพร้อมโอน พิกัดที่นี่อยู่ที่ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่นั่นเองนะคะ ลักษณะรูปแปลงนะคะ จริงๆแล้วว่ามันไม่ได้สี่เหลี่ยมจ๋าเลยตามโฉนดคุดแดงนะ แต่เจ้าของนะคะ ตัดเป็นเพราะว่าเจ้าของเป็นเจ้าของที่แถวนี้ทั้งหมดเลยนะคะหลายสิบหลายร้อยไร่นะคะโอ้ยเยอะไปไหมเนี่ยเดี๋ยวจะโดนภาษีตามไหมเนี่ย พูดเล่นค่ะเจ้าของมีที่ดินหลายแปลงนะคะ ติดรวมๆกันแล้วนะคะ ก็จะได้พื้นที่ที่สวยมากเจ้าของก็เลยตัดเป็นสี่เหลี่ยมให้ลูกค้าโอ้เนี่ยได้ที่ดินที่สวยที่สุดอยู่บนเนินที่มีต้นไม้เยอะที่สุดให้เลย ในลักษณะรูปแปลงที่ตัดขายให้หน้ากว้างติดถนนที่โอเดินอยู่ตรงนี้นะคะ ถนนคอนกรีตจะได้ประมาณ 45 เมตร ส่วนด้านข้างเนี่ยจะกว้างอยู่ประมาณนะคะ 80 เมตร รวมแล้วเราจะได้เนื้อที่นะคะ ประมาณไม่ประมาณหรอกตามโฉนดที่เราขายให้คือ 2 ไร่ 3 งาน 54 ตารางวานะคะ รูปแปลงสวยๆ ต้นไม้เยอะมาก บรรยากาศดีมากนะคะ นอกจากพื้นที่ของเราบรรยากาศดีแล้วนะคะ เราอาศัยฝั่งตรงข้าม มีทั้งสวนยางพารา บรรยากาศดีแล้ว 1 มีทั้งสวนปาล์มตรงนี้ บรรยากาศดีแล้ว 2 มีทั้งกล้องแพนทางนี้ค่ะ มีทั้งโครงการจัดสรร มีทั้งเพื่อนบ้านนะคะ นอกจากบรรยากาศดีแล้วเรามีเพื่อนบ้านเป็นชุมชนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเรา มันสุดยอดมากเลยใช่ไหมคะทุกคน แล้วบนที่ดินของเราตอนนี้ใครที่ซื้อนะคะ เราจะได้ทั้งมะพร้าว ได้ทั้งปาล์ม ได้ทั้งทุเรียน ทุเรียนมีอยู่แค่ 2-3 ต้นไม่เยอะนะคะ แต่ก็คือพูดไว้ก่อน ทุกคนจะได้รู้ว่าเฮ้ยเรามีนะ มีทุเรียนด้วยนะคะ มีทั้งทุเรียน มีทั้งมะพร้าวนะคะ ส่วนมะพร้าวเนี่ยจะน้ำหอมหรือน้ำเหม็น เอ้ยไม่ใช่ <laughs> น้ำหอมหรือไม่หอม อันนี้โอไม่รู้นะคะ รู้แต่ว่าเป็นมะพร้าวลืมถามเจ้าของว่ามะพร้าวน้ำหอมหรือว่ามะพร้าวแก่นะคะ ทุกคน ซึ่งปลูกไว้เกือบเต็มพื้นที่เลย เราซื้อที่ดินกับโอวันนี้นะคะ ทุกคนจะมีผลผลิตไปครอบครองเก็บได้ทันทีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ ถ้าซื้อที่ดินกับโอนะ ตรงนี้ถือว่าสวยมากเลยทุกคน หาที่ไหนไม่ได้เรายิ่งโอมายืนอยู่ตรงนี้ หน้าโครงการที่เพื่อนบ้านจัดสรรแล้วนะคะนี่เห็นไหม ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะประโยชน์กว้าง 6 เมตร ทุกคน แล้ววิวเขาดูสิ พาโนรามามันแบบมันบอกไม่ถูกว่ามันจะฟินขนาดไหน ถ้าเราได้มาเป็นเจ้าของอยู่ตรงนี้ คนกระบี่อย่ารอช้ารีบมาซื้อเลยค่ะ ที่ดินเนื้อที่ 2 ไร่ 3 งาน 54 ตารางวา จะเรียกง่ายๆว่า 3 ไร่ก็ได้ราคาไร่ละ 1,500,000 บาท เฉลี่ยตกตารางวาละ 3,750 บาท เหมายกแปลงนะคะ ก็จะเป็นเงิน 4,327,500 บาท ถูกไหมทุกคน ถ้าถูกรีบมาดูกันเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมก่อน ทั้งภาพพื้นราบและก็ภาพมุมสูงให้ ทุกคนว่าดีไหมคะ ถ้าดีตามมาค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะ บอกตรงๆเลยว่าตรงนี้เป็นชุมชนที่น่าอยู่มากๆเลย มีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยกันเต็มไปหมดเลยนะคะ ไฟฟ้าประปาเข้าถึงตรงนี้แล้วนะทุกคนมีเพื่อนบ้านล้อมรอบเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลยห่างจากถนนหมายเลข 6024 เพียงแค่ 500 เมตรเองทุกคนนี่เลย เข้ามาจากถนนใหญ่นะคะ หมายเลข 6024 เนี่ย เราเห็นตึกสีฟ้าๆเลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ เลี้ยวมาเรื่อยๆนะคะ จะเจอสวนยาง จะเจอชาวบ้านเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็มาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมาพบกับที่ดินของเราที่รูปแปลงแสนจะสวย บรรยากาศที่ดีที่สุดในย่านนี้เลยนะ ที่ดินแปลงนี้เรียกได้ว่าเป็นที่ดินทองคำเลยทุกคน เป็นที่ดินที่แบบว่าทำเลดีมากสวยมาก ติดถนนถึง2ด้านนะคะนี่ เริ่มตั้งแต่นี่นะคะ ต้นปาล์มของเพื่อนบ้านทุกคนเห็นไหมคะนี่อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่เลย มีเสาไฟอยู่หน้าแปลงแล้วนะคะ ตรงนี้ใช่ของเราหมดเลย หน้ากว้างติดถนนตรงนี้นะคะ ประมาณ 45 เมตรโดยประมาณนี้ ถนนตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ถนนคอนกรีตถนนสาธารณะนะคะ ซึ่งเป็นถนนที่อบต.มาทำไว้นะคะ แต่ว่ายังไม่สิ้นสุดถึงที่ดินของเราจะได้แค่ประมาณช่วงหนึ่งนะคะนี่ ก่อนที่เราจะไปด้านข้างโอให้ทุกคนชมก่อน ภายในพื้นที่ของเราปลูกอะไรไว้บ้างนะคะ บวกกับบรรยากาศที่ล้อมเป็นวิวเขา 360 องศา ใกล้แหล่งท่องเที่ยว มันหาที่ไหนไม่ได้แล้วทุกคนดูสิ สวนมะพร้าวค่ะ พร้อมเก็บผลผลิตได้เลย ที่นี่คือกระบี่นะทุกคน ที่ดินราคาเพียงแค่ไร่ละ 1,500,000 บาท เนื้อที่ 2 ไร่ 3 งาน 54 ตารางวา ถือว่าถูกมากๆเลยนะ รูปแปลงก็สวยแสนจะสวยนะคะ ตรงนี้เฉลี่ยแล้วตกตารางวาละ 3,750 บาท เราได้ที่ดินที่อยู่ในชุมชน มีเพื่อนบ้าน มีน้ำ มีไฟอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว หาไม่ได้อีกแล้วนะ ยกแปลงตรงนี้ 4,327,500 บาทเองนะคะ ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงรูปแปลงสวยมากๆ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีตที่โอเดินอยู่ตรงนี้ประมาณ 45 เมตร และด้านข้างเนี่ยความยาวประมาณนะ 80 เมตรได้นะคะ นี่เลย สิ่งสำคัญคือเวลาช่วงหน้าน้ำเนี่ย น้ำล้อมที่ดินของเราเลยทำให้ที่ดินของเราเนี่ยน่าอยู่สุดๆไปเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมด้านข้างนะคะ ก็จะมีถนนคอนกรีตสิ้นสุดอยู่ประมาณนี้ ต่อจากนี้ไปอีกประมาณสัก 50-60 เมตร ก็จะเป็นสิ้นสุดของที่ดินของเรา ตอนนี้เป็นถนนลูกรังถนนดินอยู่ก็จริงค่ะ แต่ว่าอบต.นะคะ มีโครงการที่จะทำเป็นถนนคอนกรีตอยู่แล้ว เพราะภายในตรงนี้นะคะ เป็นที่ดินจัดสรรแปลงเล็กแปลงน้อยหมดแล้ว แต่ขอบอกว่าราคาไม่ได้เท่าเรานะคะ ไม่ได้เท่าเรา เพราะว่าราคาของเราเนี่ยขายเป็นราคาแบบ ยกแปลงใหญ่เลยนะคะ ถือว่าแปลงใหญ่มากไหมก็ไม่ใหญ่นะ แค่เนื้อที่นะคะนี่ดูสิต้นไม้เยอะบรรยากาศดีร่มรื่นให้เราได้คัดสรรเลือกสรรในมุมที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยหรือว่าชอบที่สุดได้เลยนะเห็นไหม ราคาแค่4 ล้านกว่าบาทเนี่ยที่2 ไร่ 3 งาน 54 ตารางวาทุกคนดูสิ มีทั้งต้นมะพร้าวนะคะ แล้วก็มีต้นปาล์มเต็มไปหมดเลย เห็นไหมไม่ชอบต้นไหนก็แค่ตัดทิ้ง ชอบต้นไหนก็เก็บไว้ แต่ที่แน่ๆคือเราจะมีผลผลิตมีมะพร้าวกินนะคะ ตั้งแต่แรกที่ซื้อเลยนี่ดูสิ สวยไหมสวยมากปะเดี๋ยวพาไปชมเรื่อยๆนะคะ ชมจนกว่าจะถูกใจเลยนะคะ ชมจนกว่าทุกคนตัดสินใจซื้อที่ดินของเราเลยนะคะ ตรงนี้สถานที่ใกล้เคียงนะ ขอบอกว่ามันว้าวมากๆเลย ล้อมไปด้วยสวนน้ำรีสอร์ทนะคะ ห่างจากตรงนี้ 1.5 กิโลเมตร โรงเรียนหนองทะเลวิทยา 2.6 กิโลเมตร ตลาดนัดป่าพร้าว 2.5 กิโลเมตร แหลมสมค้ายักษ์ 2.9 กิโลเมตรเองนะคะทุกคน จริงๆแล้วตรงนี้นะคะ ที่พายเรืออะไรห่างจากตรงนี้ 500-600 เมตร ล้อมไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยว ห่างจากโรงพยาบาล วัฒนาแพทย์นะคะอ่าวนางแค่ 6.6 กิโลเมตรเองทุกคน ปั๊มปตท.อยู่ใกล้ๆนะคะ นี่ ถือว่าเป็นที่ดินที่ทำเลดีทำเลทองนะคะ รูปแปลงสวยมาก ล้อมไปด้วยลำรางสาธารณะนะคะ นี่ค่ะเจ้าของตัดเส้นนะคะ ที่ดินคือจากตรงนี้ไปเลยนี่ ที่ต้องปักเสาตรงนี้2 เสาเพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะว่านะคะ เว้นเป็นลำรางสาธารณะที่น้ำไหลผ่านนะคะ แล้วก็ รอบที่ดินแบบนี้นะคะนี่ จริงๆแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นรูปแปลงที่ สวยมากเลยนะทุกคนนี่เห็นไหม โฉนดคุดแดงนะคะ สนใจทุกคนค่ะรีบๆมาจับมาจองได้เลยนะ ที่ดินราคาถูกๆแบบนี้หายากนะ ใครจะมาจากกรุงเทพก็ 780 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ห่างจากถนนหมายเลข2 6024 500 เมตรเท่านั้นเอง ตัวที่ดินเองหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ พื้นที่ตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 20 เมตร ส่วนถนนที่โอเดินอยู่ตรงนี้กี่เมตรคะ 6 เมตรค่ะ คำตอบคือถนนสาธารณะกว้าง 6 เมตร ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงแล้วมีเพื่อนบ้านกำลังมาก่อสร้างแล้วนะคะ ส่วนใหญ่คนที่มาอยู่แถวนี้จะเป็นชาวต่างชาติค่ะทุกคน นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นอีกแปลงหนึ่งแล้ว ที่โอต้องเดินมาตรงนี้นะคะ เพื่ออยากให้ทุกคนเห็นถึงสภาพบรรยากาศ ทั้งหมดในพื้นที่เลยนี่ ห่างจากถนนหนองทะเลนะคะ ประมาณ 950 เมตรทุกคน สรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนที่ดินแปลงนี้พิกัดอยู่ที่ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่นั่นเองนะคะ เนื้อที่ทั้งหมดคือ2 ไร่ 3 งาน 54 ตารางวา ราคาไร่ละ 1,500,000 บาท เฉลี่ยตกตารางวาละ 750 บาทนะคะเหมายกแปลง 4,327,500 บาท ที่โอ plan มาคืออันนี้คือจะเป็นที่ดินโครงการจัดสรรที่แบ่งล็อกแบ่งแปลงเล็กแปลงน้อยไปทั้งหมดแล้วนะคะ น้ำประปาเข้าถึงแล้วไฟฟ้าเข้าถึงแล้ว ส่วนที่ดินของเราอยู่ทางนี้ บรรยากาศดีเงียบสงบมีเพื่อนบ้านอยู่เคียงข้าง ต้นไม้เยอะมากๆเลยวิวเขาชัดๆเด่นสง่าแบบนี้ไม่ซื้อตอนนี้จะซื้อตอนไหนกันล่ะคะทุกคน
โดยรอบของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยม ชมแปลงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดิน ราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ